สวัสดีครับผม มา มื้อนี้ได้เมนู คิดอยากกินครับ ผัดหมี่โคราชนะเนี่ย ให้แม่บ้านผัดให้ น่ากินปะ อยากครับผม ผัดหมี่โคราชเนาะให้แม่บ้าน จัดการให้เพิ่นเฮ็ดใส่หยังให้แหน่บุนี่แคบหมู เฮ็ดให้แล้วก็มี ของหวานกันนี่ละช่วงนี้เป็นฤดูครับเนี่ย ฤดูบักเขียบ แล้วก็ได้ไก่ไม้5 บาทครับ นี่เจ้านี่แซ่บเด้ครับนี่เจ้าเนี่ยอยู่บ้านโคกฟันโปงครับนี่ ไม้ละ5 บาทอยู่เยื้องๆครับโรงเรียนบ้านโคกนะครับ โรงเรียนบ้านโคกฟันโปงนะครับนี่ ไม้ละ5 บาทข้อหนังยังเพิ่นขายไม้ละ5 บาทมา กินนำกันครับแซ่บๆนำกันนี่มึง โอ้เต็ม ถ้วยบักใหญ่เลย คำแรกมาครับ อึ๊บมา คำโตๆมาสู่คนครับ แซ่บอยู่ แม่บ้านเพิ่นบ่อยากครับ เฮ็ดของหวานอยู่ หลังบ้านเนาะ เฮ็ดไอ้ บวชอึมันนะ หรือบวชฟักทองนะครับ ไม้ละ5 บาท แซ่บเจ้านี่ คำยังไงครับยัดเข้าไป ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืน น้ำท่วมครับ เส้น <coughs> บ้านกอกเนี่ย ท่วม แล้วก็อยู่สีฐานครับ หน้าปั๊มปตท.ก็ท่วมครับผม ช่วงนี้ก็ ระมัดระวังครับ หน้าฝนนี่อันตรายเลยบัดนี้ งูตะขาบโอ้ อันตรายครับ ฝนตกตั้งแต่ ดึกๆจนแจ้งเลย โปรยเบิดมื้อเช้านี่ก็โปรย ฝนโปรยๆอากาศ ครึ้มเบิดมื้อครับมัน ก็เป็นก้อนเนาะ สมุนอยากนะบอกเอ้า มาเร็ว ลูกสาว เอาให้ก็บ่กิน เวลาเขากินน้ำมักหรอครับ มักมาไหวเอาให้แล้วก็บ่กิน มันถือพัดลมครับ เปิดพัดลมใส่มันแห้งเร็วมันแข็ง มันบ่แข็งหรอกสิมันเกาะกัน แซ่บครับ เดี๋ยวนี้ โลละ20แล้ว น้อยหนาหลาย ระบาดแล้ว เหลือโล20แล้ว ซื้อตอนแรก70เดี๋ยวนี้เหลือโล20ตูดไก่ แม่บ้านไปทางไหนเนาะ เอาอิ่มแล้วอันนั้น ผัดหมี่เนาะ ต่อด้วยของหวานครับ ปิดท้าย เขียบหนังด้วยนี่ หน่วยหน่อยๆจะหวานเด้อเนี่ย หวาน ไปเซกระเพาะขี่รถไกลมองได้กระเพาะ อันนี้บดลุก นี่อันนี้บดสุก ไม่บม เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ครับจะได้ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ แซ่บคือเก่าครับ ผัดหมี่โคราชฝีมือแม่บ้านผมเนาะกับ บักเขียบหนังบักเขียบหวานๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ